เรียน ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก นายบุญช่วยหอมยามเย็น ท่านธนัททวีเกื้อกูลกิจ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน หัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนที่เคารพอย่างสูง ดิฉัน อัชราทวีเกื้อกูลกิจ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตาก ซึ่งในวันนี้ นายณัฐวุฒิทวีเกื้อกูลกิจ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตาก ติดภารกิจ จึงได้มอบหมายให้ดิฉันมาเป็นผู้แทน ในนามคณะกรรมการจัดงาน และประชาชนชาวจังหวัดตาก ขอขอบพระคุณท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ที่ได้กรุณาให้เกียรติ มาเป็นประธานเปิดงานตากสินมหาราชานุสรณ์จังหวัดตาก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงเป็นบูรพมหากษัตริย์ของไทย ที่ได้สร้างวีรกรรมอันกล้าหาญ และยิ่งใหญ่ในการกอบกู้เอกราชของชาติไทย ให้ดำรงอยู่ตราบจนทุกวันนี้ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอย่างอเนกอนันต์ของพระองค์ท่าน ยังความภาคภูมิใจให้แก่ประชาชนชาวไทยเป็นอย่างมาก นับย้อนหลังไปเมื่อประมาณเกือบ สองร้อยหกสิบ ปีที่ผ่านมา สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เคยมีตำแหน่งเป็นหลวงยกกระบัตรเมืองตาก ซึ่งต่อมาได้รับเลื่อนยศเป็นพระยาตาก ปกครองเมืองตาก ชาวจังหวัดตาก ต่างน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน จึงได้พร้อมใจกัน จัดงานตากสินมหาราชานุสรณ์จังหวัดตาก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้น โดยถือเป็นงานประเพณีของชาวจังหวัดตาก ที่จัดติดต่อกันมาเป็นประจำทุกปี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม โดยกำหนดให้วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมของทุกปี ซึ่งเป็นวันคล้ายวันปราบดาภิเษกขึ้นครองราชย์ เป็นวันเริ่มต้นการจัดงาน การจัดงานในปีนี้กำหนดงานระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวม เจ็ด วัน เจ็ด คืน โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อประกอบพิธีถวายเครื่องราชสักการะ บวงสรวงดวงพระวิญญาณ ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และเทิดทูนเฉลิมฉลองพระเกียรติคุณของพระองค์ ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณแก่ปวงพระสกนิกรชาวไทยอย่างล้นพ้น สอง เพื่ออนุรักษ์สืบสานศิลปวัฒนธรรม จารีตประเพณี และภูมิปัญญาท้องถิ่น นับจากอดีตสู่ปัจจุบัน นำเสนอเผยแพร่สู่สังคมภายนอกต่อสาธารณชน ให้ได้รับรู้และรับทราบอย่างกว้างขวาง อันจะเป็นการสนับสนุนส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัด สาม เพื่อให้หน่วยงานราชการและรัฐวิสาหกิจ รวมทั้งกลุ่มองค์กรภาคเอกชนต่างๆ จัดแสดงนิทรรศการและผลงาน ตลอดจนนำผลิตภัณฑ์ที่เป็นเอกลักษณ์อันเป็นโดดเด่นในแต่ละชุมชนท้องถิ่น ออกจำหน่ายและประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับทราบ สี่ เป็นการส่งเสริมการแสดงออกของประชาชนและเยาวชนในพื้นที่ เพื่อเป็นการสร้างความสามัคคีให้กับประชาชน การดำเนินการจัดงานครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือจากส่วนราชการ หน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน และพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดตากเป็นอย่างดี จึงเป็นที่คาดหมายว่า งานตากสินมหาราชานุสรณ์จังหวัดตาก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งนี้ จะก่อให้เกิดประโยชน์แก่พี่น้องประชาชนตามวัตถุประสงค์ของการจัดงานทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ท่านบุญช่วย หอมยามเย็น ได้โปรดกล่าวเปิดงานตากสินมหาราชานุสรณ์จังหวัดตาก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อไป ขอเรียนเชิญค่ะ
เรียน นายธนัท ทวีเกื้อกูลกิจ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน คุณมานะพิกา มูลพรมอาภาสิริผล ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดตาก นางพิมชนารัตศักดิ์ นิชาคุณ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดตาก คุณอัชราทวีเกื้อกูลกิจ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตาก นายปณิธิ ระวังนาม รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตาก ท่านรอง ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตาก ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านนายอำเภอ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดตาก และที่สำคัญคณะกรรมการจัดงานตากสินมหาราชานุสรณ์จังหวัดตากทุกท่านครับ วันนี้ท่านสมชัย กิจเจริญรุ่งโรจน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ติดภารกิจนำคณะนักเรียนทุนพระราชทานมูลนิธิ ทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมงกุฎราชกุมาร มทส เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพวรางกูล จึงมอบผมนายบุญช่วยหอมยามเย็น รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก มาเป็นประธานในพิธี เปิดงานตากสินมหาราชานุสรณ์จังหวัดตาก ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง หกสิบเจ็ด ในวันนี้ วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมของทุกปี เป็นวันคล้าย วันปราบดาภิเษก ขึ้นครองราชย์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ถือว่าเป็นวันที่มีความสำคัญต่อจังหวัดตากและชนชาวไทย ซึ่งทุกๆปีทุกส่วนราชการและพี่น้องประชาชนจะได้ร่วมกันจัดงานรัชพิธีวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีต่อประเทศชาติและร่วมกันจัดงานตากสินมหาราชานุสรณ์ขึ้น เพื่อถวายเครื่องราชสักการะและบวงสรวงดวงพระวิญญาณ ซึ่งเป็นงานประเพณีและงานประจำปีของจังหวัดตาก และได้จัดงานติดต่อกันมาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม จนถึงปัจจุบัน งานตากสินมหาราชานุสรณ์จังหวัดตาก จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์หลัก เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ที่ทรงกอบกู้เอกราชให้กับชาติไทย และเพื่ออนุรักษ์สืบสานศิลปะวัฒนธรรม จารีตประเพณี และภูมิปัญญาท้องถิ่น ตลอดจนเปิดโอกาสให้ส่วนราชการ หน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ และภาคเอกชน ได้ออกร้านแสดงนิทรรศการและผลงาน ให้สาธารณชนได้รับทราบ รวมทั้งเป็นการจัดหารายได้ไว้ใช้จ่ายในภารกิจของเหล่ากาชาดจังหวัดตาก ที่มุ่งเน้นการบรรเทาทุกข์และช่วยเหลือผู้ประสบภัย พัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่ กิจกรรมในงานมีหลากหลาย อาทิ การแสดงละครอิงประวัติศาสตร์ เทิดพระเกียรติประกอบแสงสีเสียง การแสดงของเด็กนักเรียน การประกวดร้องเพลง สร้างความปรองดองของผู้นำท้องที่และผู้นำท้องถิ่น การประกวดร้านนิทรรศการของศูนย์ราชการ การประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One Idol ตาก และการออกร้านมัจฉากาชาดของเหล่ากาชาดจังหวัดตากเป็นต้น ซึ่งนอกจากจะทำให้พี่น้องประชาชนที่มาเที่ยวชมงาน เกิดความรู้สึกประทับใจและมีความสุข แล้วยังเป็นการสนับสนุนและส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดตาก และเป็นการสร้างรายได้ให้แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วย ในนามจังหวัดตากต้องขอขอบคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดตาก เหล่ากาชาดจังหวัดตาก ส่วนราชการหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ได้ร่วมจัดงานในครั้งนี้ขึ้น และขออวยพรให้การจัดงานในครั้งนี้ประสบความสำเร็จและบรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ และขออำนาจเดชะบารมีขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่าน และพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดตากทุกคน จงประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ผมขอเรียนเชิญทุกท่าน ร่วมเปิดงานตากสินมหาราชานุสรณ์จังหวัดตากประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือนะคะให้กับการกล่าวเปิดโครงการค่ะ การเปิดงานตากสินมหาราชานุสรณ์จังหวัดตากนะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากท่านบุญช่วยหอมยามเย็นค่ะ
ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านบริเวณด้านกลางเวทีนะครับ
ค่ะ เพื่อที่จะ
เพื่อ บันทึกภาพ
ร่วมบันทึกภาพด้วยกันนะคะ และในโอกาสนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากนะคะ จะได้มอบป้ายเงินสนับสนุนการจัดงานตากสินมหาราชานุสรณ์จังหวัดทุกแขนงด้วยนะคะสำหรับวันนี้